นะคะมื้อนี้ต้นอ้อสิมาเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะคะในการร้องรำนำถวายนะคะบทบทนี้จะเป็นบทของนางมัทรีนะคะซึ่งใช้ชีวิตนะคะอยู่ในเขาคีรีวงกตโดยความยากลำบากเพื่ออุปถัมภ์ประถากองค์พ่อพระเวสสันดรนะคะต่อไปนี้พี่น้องเฮาเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
หนูไปหน่อยนะคะ
เอาละมาบัดนี้พอแต่มาฮอดแล้วศาลาพระอินทร์แต่ง พระอินทร์แปลงอยู่ท่าบนภูกวางว่าหน่วยเขา พระอินทร์แต่งให้เจ้ามีอยู่สองหลัง องค์พญามาถึงบวชดาบทเจ้า อยู่ ในอาสมเงา
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
พระสันดรหลังหนึ่ง
<chuckles>
หลังหนึ่งให้ลูกหน่อยทั้งพ่อแม่มาที บำเพ็ญเพียรอยู่พี่หาบัวของเสวย บ่ ให้ไปใส่เลย ใส่เลย ได้บวชบำเพ็ญแล้ว ฟังเบิ่งนางมาที่แก้วสิมาขอว่าลำแล ให้พ่อแม่พี่น้องมาฟังเรื่อง เรื่องมาที่โอ้ยเด้น้อง เอ้ยเอ้
สวัสดีค่ะ <chuckles> คุมหน้าคุมตาจำไม่ได้ <chuckles>
ยละนาง บัดนี้ องค์พระจอมใจกวงนครหลวงถึงสีเดินขี่ลีป่าไม่มาถึงแก้วกู ทอง พากันบวชแล้วพี่น้องอยู่ในปองอาสม เดินจงกรมภาวนานั่นอยู่กลางดงกวาง มาที่เป็นคนใดเดินลงเขาป่าหาหัวมันและมากไม่เอามาไว้ยืนยุง อุปถาข้อมอเดินข้อมอคอมมอมอยู่ในไพรพนมเขียวหามาผลพลาใหม่ พอได้มาย่อให้พระองค์ฉันถวายเงินกลางคืนนอนกับลูกน้อย จอยอยู่ป่า ตอง กันหาเอ้ยกะบ ห้องให้เอวนั่นคือหลัง สาลีฟังมันดาบ่สั่งจะใจหอน พากันนอนอยู่กลางดาวอาสมเอ้ยกะตอม มาที่ทุกข์ยากลำบ่มีใด แม่นบุญ จา ดอกพอ ละนาม พอแต่นางมาซี่เข้ามาอยู่เขาคีรีวงกตแล้วอุปถัมภ์ปถากองค์พระเวทเบิดสุอันพันยางมือหนึ่งนางนอนฝันไปสะดุ้งบ่หูมือ ฝันว่าไส้สลาเท่าปุ่มเป่าเหี่ยมโหดมือมันกำดาบกาเดินเข้าสู่พระนางเจาะเอาตานาดน้องทั้งคู่ก็เลยหนีตาดีๆมันเจาะดาบในมือจิ้มเจาะเอาตาไปจ่อยจนนางสะดุ้งตื่นพ่อแต่หูเมื่อขึ้นไปถามอ้ายพี่พระองค์ นางมาซี่ฝันร้าย โดยที่นางบ่หูว่าสิมี พอเฒ่าพามสู้ศกมาขอกันหาซาลีพากลูกไปจากอกของนาง นางได้ไปทูลถวายองค์พระเวสสันดรแต่พระองค์ก็ได้บิดเบือน ว่าเป็นฝันดีแล้วนางมาซี่เอ้ยฝันดีแล้วล่ะนางมื้ออื่นนี่ให้เจ้าเข้าป่าไปหาผลหมากหลากไม้คือสุปีสุปีเด้อคือสุมือสุวัน หลังจากนางมาซี่เข้าป่าหาผลหมากรากไม้แล้วมือนั่นมันเป็นประหลาดต่างพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดจังว่าจังสันมันเป็นประหลาดต่างพี่น้องนางไปหากกใหม่กกใด นอเป็นเป้า อันนี้สุกอุดเอาแดงเข้มกับพองเหลืองบัดว่ามามือนี้บ่มีหน่วยพอกกหันว่าสักกุดานกแซวบินกินเกียงมันไปใส่เบิดเสียงบ่มีเลยพอน้อยมีก็มีหน่วยน้อยเขียวขึ้นดอกจอจี มื้อนี้ผลไม้หายากกว่าสุมือสุเว้น บ่ได้ดอกตะเวนตกคำคอยแล้วนางขึ้นหอดกันหาซาลีสิลบลาวตาวขึ้นเมื่อสากอน พอแต่มาฮอดแล้วหนทางบอนสิขึ้น ผัดมีเสือมาลัดมอมพานางเนาะเอาไว้ นางตกใจจนทิ่มตกตะลึงหาบหลุดมา กะตาหลุดเกือกิ่งผล ไม่กะเหียหวย ให้ปล่อยนางมาที่กลับไปหาลูกซะทนเด้อพญาเสือ ขนาดชาลีเมธาเมกันเด้อ พอแต่ตาเว้นตกลงดินคำคอยซื้อจึงเปิดทางให้นางอาซีกลับไปหากันหาสามี ด้วยความตื่นตกใจเอิญจึงได้ก็บ่เห็นลูก
<laughs> โอ้สวัสดี
กันหาลูกแม่สาลีลูกแม่ไปใส่เนาะ
อันนี้คือปู่มหามุนีนะคะเอฟ ซี
นางมาซีอยู่บ่ได้ดอกสิไปตามหาลูกซะก่อน นางได้ห้องทำให้ ออกมาเป็นภาษาลำพูไทย ห้องให้เอิญเฮียกหาลูกซะก่อน กันหาสาลีลูกแม่อยู่ไสเนาะ แม่มาแล้วลูกแม่มาแล้วไปใส่น้องกันหาสาลีลูกแม่ แม่มาแล้วลูกแม่มาแล้ว
เฮ้ย
ติดคลิปเปล่า
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ลิขสิทธิ์บอก มีลิขสิทธิ์บอก
โอ้
ลิขสิทธิ์นะ
ยน้อง
ไม่ใช่หรอก